ครึ่งฤดูกาลแรกที่ผ่านพ้นไปนะครับ ตอนนี้เราจะแบ่งกลุ่มให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเส้นทางที่เหลือของ NFL เนี่ยใครอยู่ตรงไหนในเส้นทางการแข่งขันกันบ้างนะครับ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ตัดเกรดกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร และแนวทางในการลุ้นของแต่ละกลุ่มจะเป็นแบบไหน
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit Talk รายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
พี่สุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับตั้ม
<laughs> สวัสดีครับบอส <laughs>
อืม โอ้อย่าเลยพี่ยังอยากนั่งอยู่ที่บ้านให้พี่นั่งอยู่ที่บ้านคุยกับตั้มเถอะ
จาก EP ที่แล้วนะครับ ดูเสียงกิ้วก้าวมีเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้าง
อื
แต่ก็คุยกับเราสนุกดีทีเดียวนะครับ
ม
กับ 5 รางวัลที่เราแจกกันไปในครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ เสียงตอบรับถือว่าน่ารักทีเดียวครับพี่สุเมธครับ
ครับ
ในเมื่อเสียงตอบรับมันดีเกินไปฮะ มันเป็นคำชม้เข้ามามากกว่าคำด่า
โอ
วันนี้เราเลยหาเรื่องครับ
นี่
<laughs> เดี๋ยวตัดเกรดแม่งเลยครึ่งฤดูกาลแรก
<laughs> นี่อ่ะมาลองดูกัน
<laughs> นะครับแต่ก่อนอื่นไม่ได้ครับพี่สุเมธครับ
อา
พี่สุเมธต้องทำงานก่อนครับ
ใช่ครับ
พี่สุเมธต้องขายของหน่อยครับ
<chuckles>
กับเรื่องราวช่วงแรกของ EP ประจำวันเสาร์ครับพี่สุเมธครับ
ใช่ครับก็คือ สุเมธบิ๊กเพลย์ครับ
ในเพลงนี้เนี่ยนะครับ ผมตั้งชื่อ พี่สุเมธตั้งชื่อไว้น่ารักขำๆ บอกว่า 1 หน้าแข้งเท่ากับ 2 เท้า อันนี้คืออะไรไม่ทราบ อันนี้มันคือเหมือนกติกาเทควันโดอะไรอย่างนี้เปล่า <laughs>
<chuckles> ไม่ใช่ คืออย่างนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราจะคุ้นเคยกับการที่บอกว่าโอเคนะการรับบอลที่ complete หรือว่าสมบูรณ์แบบเนี่ยเท้าต้องอยู่ในสนามสองข้างนะเพราะว่าในอาชีพเนี่ยมันต้องสองเท้าถ้าใน
ครับ
college เท้าเดียวได้แล้ว1หัวเข่าเท่ากับ2เท้า แต่บอกตามตรงเลยนะพี่เองเนี่ยก็เพิ่งมาถึงบางอ้อกับไอ้เกมแล้วก็
ครับ
play เนี่ยแหละก็คือไอ้1หน้าแข้งเนี่ยนับเป็น2ขาเหมือนกัน ตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่เออทั้งตัวพี่เองทั้งผู้บรรยายภาษาอังกฤษแล้วก็คนที่อยู่ในแวดวงเนี่ยก็บางคนก็ถึงขนาดบางอ๋อเหมือนกันว่าอ้าวตกลงไอ้1หน้าแข้งเนี่ยมันนับว่าเป็น2ขาได้ด้วยเหรอแต่กรรมการตัดสินว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นมาตรฐานใหม่ว่าต่อไปเนี่ยนอกจากหัวเข่าที่เท่ากับ2ขาแล้ว1หน้าแข้งก็เท่ากับ2เท้าเหมือนกัน
อ๋อ ผมพยายามคิดตามกับสิ่งที่พี่สุเมธพูดนะครับ ผมพยายามคิดตามกับภาพที่เราดูกันอยู่เนี่ย จริงๆแล้วหน้าแข้งลงเนี่ยมันก็น่า จะตีเหมือนเข่าลงนะ ในส่วนตัวเราพอเราลองมาคิดตามนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยสมมตินี่เป็นท่อนขาใช่ไหมนี่ท่อนขาอันนี้หัวเข่าใช่ไหมอะไรเงี้ย
อา อืม อา
คือถ้าเกิดไอ้นี่มันลงอ่ะมันก็คือต้องลงอย่างนี้ถูกไหมนี่เป็นพื้นมันก็ต้องลงอย่างนี้ถูกไหม มันก็เข่าอีกนิดเดียวก็จะถึงพื้นอยู่แล้วอ่ะเขาก็ก็ตีรวมๆให้ไปเลยมั้ง
คืออย่างนี้ไอ้ภาพที่ก่อนที่จะตัดสินเนี่ยเขามีการแบบเขาเรียกว่า super zoom เข้าไปเลยนะจะเห็นว่าหัวเข่าของ
ครับ
Garrett Wilson เนี่ย
ก็ยังไม่โดนใช่ไหม
ที่เป็นคนที่เข่ายังไม่ได้โดนพื้นแต่ว่าหน้าแข้งเนี่ยนาบไปกับที่พื้นแล้วก็ไถลคือถ้าดูเอาต้องยอมรับเลยนะว่าตอนที่พากย์สดกันเนี่ย ที่พี่กับต้นอปกรณ์พากย์ด้วยกันเนี่ย คือตอนที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ยเรานึกว่ารับไม่ได้เลยนะ
ครับ
อันนี้บอกตามตรงเพราะอะไร
อื
เพราะว่ามันเร็วมากอะจังหวะที่พอขาจังหวะที่หน้าแข้งนาบแล้วก็มันไถลไปเนี่ยมันดูเหมือนเผินๆว่าหัวเข่าอะมันออกนอกสนาม
มๆๆๆ ครับ
เพราะฉะนั้นดูเผินๆเนี่ย
อืม
เราจะเห็นเลยว่าลูกเนี่ยมันไม่น่าจะรับได้ แต่พอมีการดูภาพช้ามีการ
อืม
replay มี super zoom แล้วกรรมการมาบอก ตอนหลังว่าอ๋อไอ้เจ้าหน้าแข้งเนี่ยมันลงก่อนนะแล้วก็ไถลไปเพราะฉะนั้นหน้าแข้งลงก็ถือว่าเป็นการลงแล้วทั้งสองเท้าเป็นการรับทัชดาวน์ได้
อืม อืม
สื่อเมืองนอกก็เลยให้ ในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนี่คือ play ที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ในช่วงครึ่งฤดูกาลเลย
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนี่เป็นสุเมธบิ๊กเพลย์นะครับเอาครับพี่สุเมธครับเรามาเข้าเรื่องราวที่เป็นตัวเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับซึ่งตามที่เกริ่นไว้ครับเราจะทำการ
ครับ
ตัดเกรดนะครับหรือว่าใช้คำว่าแบ่งกลุ่มก็ได้นะครับสำหรับครึ่งฤดูกาลที่เหลือนะครับผ่านมาครึ่งทางใครอยู่ตรงไหนอย่างไรกันบ้างแบ่งกันเป็น3กลุ่มใหญ่ๆและให้พี่สุเมธเนี่ยต่อยอดอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับกลุ่มแรกกับกลุ่มที่ลอยตัวไปแล้วหลังจากผ่านมา9สัปดาห์กลุ่มที่ 2นะครับกลุ่มที่จมดินไปแล้ว
อืม อือฮึ อา
ไม่ได้ผุดได้เกิดแน่ส่วนกลุ่มที่เราจะพูดถึงมากที่สุดนะครับคือทีมที่ไม่ควรพลาดอีกแล้วเราจะแบ่งกันเป็น3กลุ่มแบบนี้โอเคไหมครับพี่สุเมธขอไปที่กลุ่มลอยตัวแล้วก่อนเลยครับอะไรจะสบายเท่ากับว่าผ่านไปแค่ค่อนทางครึ่งทางแล้วก็เห็นเส้นชัยอยู่รำไรแล้วแม่กลุ่มพวกนี้น่าอิจฉาจังเลยครับพี่สุเมธพี่สุเมธยกให้ทีมไหนบ้างครับเรียนเชิญเลยครับ
อืม อันดับแรกเลยแน่นอนทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยอย่าง Kansas City Chiefs อันเนี้ยถือว่าลอยตัวแบบสบายแล้วล่ะชนะมา8นัดรวด
อืม
แม้ว่าฟอร์มอาจจะดูตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ดูไม่น่าจะชนะแต่สุดท้ายก็ชนะมาได้แล้วสถิติชนะ8นัดรวดแบบเนี้ยเท่ากับว่าโอกาสเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยถือว่าสดใสอันเนี้ยก็คือทีมแรกแล้วแล้วทีมที่อยู่ในสถานะแบบคล้ายๆแบบเนี้ยก็คือทีมที่นำกลุ่มอยู่ไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
Detroit Lions ที่ชนะมา6นัดติดมีผลงานชนะ7 แพ้1แล้วก็ทีมอย่าง
ครับ อืม
Washington Commanders ที่ชนะมา3นัดติดมีผลงานชนะ7แพ้2ตอนนี้นำกลุ่มของทาง NFC ตะวันออก ส่วนทาง
ครับ
Buffalo Bills ก็ไม่น้อยหน้านะชนะมา4 นัดติด
อืม
7-2 นำกลุ่มของทาง AFC ตะวันออกอันนี้ก็ถือว่าลอยตัวเช่นเดียวกับ
ครับ
ทีมอย่าง Houston Texans ก็คือตอนนี้ชนะ6แพ้3โอกาสที่จะเข้ารอบก็ถือว่าเยอะเพราะว่าทีมร่วมกลุ่มไม่แข็งมากไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ อืม
Colts Titans หรือว่า Jaguars โอกาสเป็นแชมป์กลุ่มก็สูงจะมีกลุ่มที่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ครับ
แม้ว่าจัดอยู่ในกลุ่มที่ลอยตัวก็คืออย่างทีม
อืม
Baltimore Ravens ที่จะต้องสู้กับทาง Pittsburgh Steelers เพราะว่าตอนนี้ผลงานทั้ง2ทีมเนี่ยสูสีกันโดยที่ทาง
ครับ
Steelers ชนะ6แพ้2แล้วก็ Baltimore Ravens ชนะ6แพ้3แต่ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดในทีมที่
อืม
พูดถึงมาโอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยถือว่าสดใส
เมื่อเราสูงขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วนะครับพี่สุเมธลอยตัวสบายๆไปแล้วเนี่ยนะครับพี่สุเมธครับดังนั้นเราจะตกลงมาที่ดินเลยครับพี่สุเมธครับกลุ่มที่จมดินไปแล้วครับกลุ่มที่ครึ่งทางรู้เรื่องมึงไม่ต้องลุ้นแล้วมีหน้าที่คือคอยฉุดทุกคนที่จะเป็นไปได้เท่านั้นเองมีไหมครับไอ้ทีมแบบนี้ครับพี่สุเมธ
โอ้โฮ อืม อะฮะ คือไอ้พวกทีมที่ ตอนเนี้ย2-7ก็คือชนะ2แพ้7เนี่ยอันเนี้ยโอกาสที่จะตกรอบเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะ
อืม ครับ
ทีมที่อยู่ในข่ายเนี้ยมันก็มีแน่นอนนะทีมอย่าง New Orleans Saints ซึ่งผลงานแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหัวหน้าโค้ชโดนไล่ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ครับ
แล้วก็ Carolina Panthers ก็2-7
อืม ครับโอ้โฮ
ในส่วนของทางฝั่ง NFC เนี่ยจะมี 2-7 อยู่ 3 ทีม อีกทีมหนึ่งก็คือทีม New York Giants ซึ่งถ้าสัปดาห์นี้ไปเล่นที่เยอรมันถ้าแพ้อีกก็อันเนี้ยเขาเรียกว่าโอกาสตกรอบก็จะเรียกว่า
ครับ
100% เลย ฝั่งของทาง
ครับ
AFC ก็ไม่น้อยหน้านะ ทีมอย่าง New England Patriots ตอนนี้ก็
อืม
2-7 โอกาสที่จะตกรอบก็สูง
ครับ
Cleveland Browns ก็อยู่ในข่ายนั้น
อือฮึ
อีก 2 ทีมทางฝั่ง AFC ที่อาการล่อแร่ล่อแร่ ก็คือทาง Jacksonville Jaguars
ครับ
อีกทีมหนึ่งที่สภาพก็เรียกว่าแพ้แตกเหมือนกัน หัวหน้าโค้ชก็โดน ไม่ได้หัวหน้าโค้ชแต่ว่าเป็นโค้ชเกมบุกที่โดน
เกมรุก ครับ
ไล่ไปเรียบร้อยก็คือทางทีม Las Vegas Raiders ก็ 2-7 อันนี้โอกาสตกรอบก็สูงแพ้มา
อืม
5 นัดติดละ
อืมนะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยทางสายบนเนี่ยนะครับหรือว่าAFC เนี่ยมี 2-7 เยอะมากเลยนะครับอย่างที่พี่สุเมธบอกแม้แต่ Tennessee Titans หรือ Miami Dolphins เองก็ก้ำกึ่งอันนั้นเขาได้บายไปเขาเลยอยู่ที่ 2-6 กลุ่มนี้ก็เลยแบบโอ้โหแพ้อีกสักเกมหนึ่งเนี่ยก็น่าจะลงหลุมแล้วแหละนะครับก็ตัดหัวตัดหางไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพวกลอยตัวว่าไปแล้วพวกจมดินว่าไปแล้ว
อืม
กลุ่มนี้แหละครับผมมองแล้วเนี่ยแต่พอนับจำนวนจริงๆไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิดนะพอเราตัดออกมาแล้วเนี่ยไอ้กลุ่มที่ไม่ควรพลาดอีกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะมองลุ้นในพื้นที่
อืม
Play-off พี่สุเมธพาไปรู้จักกลุ่มนี้หน่อยนะครับแล้วกลุ่มนี้มีทีมไหนที่โอกาสเรืองรองผ่องใส
มีไม่น้อยเหมือนกันในตอนเนี้ยที่ยังพอที่จะได้ลุ้นไม่ว่าจะเป็นทีมอย่าง
ครับ อืม
Bengals เองเนี่ย 4-5 อันเนี้ยยังพอที่จะแบบมีลูกฮึดลูกเฮือกหน่อยยังพอไหว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ทีมอย่าง Colts 4-5 เหมือนกัน
อืม
ซึ่ง ก็ตอนนี้ถ้าดูจากแค่ในกลุ่มเองเป็นที่2ในกลุ่มเพียงแต่ว่าถ้าจะถามว่าเข้าไปในฐานะ wild card เนี่ยมันอาจจะยังไม่พอเพราะ 4-5 เนี่ยมันจะต้องไปสู้กับใน
อืม
wild card อื่นๆต้องอธิบายท่านผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงก่อนว่าการที่เขาจะเอาทีมเข้าไปในเล่นในรอบที่2เนี่ย NFL เขาจะมีกฎก็คือแชมป์กลุ่ม4ทีมเข้าไป อีก3ทีมที่จะเข้าไปรวมเป็น7ทีมในแต่ละสายเนี่ย3ทีมที่เหลือเนี่ยเขาจะไม่รู้เขาจะไม่ดูในการที่เป็นกลุ่มละจะคละกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนเอาผลงานที่ดีที่สุดที่เหลืออีก3ทีมเข้าไปใน wild card เพราะฉะนั้นที่บอกว่ามันยากก็คือว่า แชมป์กลุ่มเนี่ยแน่นอนเข้ารอบแต่ที่เหลือจะต้องมานั่งสู้กันเพื่อเอาอีกแค่3ทีมเนี่ยตรงเนี้ยทีมที่ระดับ 4-5 ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าลำบากพอสมควร แต่ถ้า เป็นทีมที่น่าจะมีโอกาสมากสุดในตอนนี้ของพี่พี่มองว่าถ้าเป็นสายของ AFC พี่มองว่าโค้ชน่าจะมีโอกาสมากกว่าที่จะ
ครับ
ลุ้นเพราะว่าถ้าดูจากโปรแกรมของโค้ชแล้วเนี่ย
อืมอืม
จะดูว่าโปรแกรมของโค้ช ที่เหลือ มันไม่ถือว่าเป็น ทีมที่หนักหนาสาหัส
โหดเท่าไรนะอาครับ
คืออาจจะโหดในสัปดาห์นี้เจอ Buffalo Bills ถือว่าโหดเจอ Jets เนี่ยยังพอสู้ได้ เจอ Lions ถือว่าโหดแต่ว่า Patriots เนี่ยไม่น่าโหดเพราะฉะนั้นใน4 เกมถัดไปเนี่ยก็จะมียาก2พอสู้ได้2และได้
อืม
bye week หลังจากนั้นเจอ Broncos เนี่ยอันนี้พอสู้ได้เจอไททันสู้ได้เจอ Giants สู้ได้เจอจากัวสู้ได้4เกมสุดท้ายของทางทีมโค้ชอ่ะไม่ถือว่าโหดมากถ้าเทียบกับทางทีมอย่าง
อืม
Bengals แล้วเนี่ยพี่ว่า Bengals อ่ะ 4-5 เหมือนกันแต่ว่าโปรแกรมของ Bengals อ่ะจะค่อนข้างโหดโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของ4เกมสุดท้ายอ่ะที่ต้องเจอทีมร่วมกลุ่มค่อนข้างเยอะเจอทั้ง คือถ้าดูจากทรงอะนะ เจอทั้งสตีลเลอร์เจอทั้งบราวน์เจอสตีลเลอร์2หนติดเลยซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวฆ่าพอสมควรว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สามารถปราบได้ทั้ง2เกมเนี่ยโอกาสจะเข้ารอบก็ลำบากและสตีลเลอร์เราก็เห็นอยู่ว่าเกมรับค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่จะช่วยพยุงเกมของสตีลเลอร์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
joe burrow เจอเกมรับแบบนี้ก็ถือว่าลำบากพอสมควรทีมที่มีโอกาสเนี่ยพี่กลับมองว่าทีมที่ปิ่มๆเนี่ยอย่างโค้ชยังพอมีโอกาส
อือฮึ
นะ
อืม
แล้วก็ทีมที่ยังพอที่จะ มีโอกาสลุ้นเนี่ย ซึ่งตอนนี้ชนะ5แพ้4อย่าง Broncos ก็ยังมีทรงที่พอจะได้ลุ้นต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นในฝั่ง AFC พี่มองว่าทีมที่กำลังพอมีโอกาสที่จะลุ้นในการเข้ารอบเนี่ยก็มีอย่าง Broncos แล้วก็ Colts
เอาละครับ AFC ไปแล้วไปที่ NFC กันบ้างครับกลุ่มที่
ครับ
ไม่ควรพลาดอีกแล้วพี่สุเมธตัดวงที่ทีมไหนบ้างครับ
พี่มองว่า Tampa Bay Buccaneers ตอนนี้ชนะ 4แพ้5แพ้มา3 นัดติดถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครดูเกมอย่างที่เจอกับ
อืม ครับ
KC จะเห็นว่า Buccaneers ปีนี้สู้ได้นะแต่ว่าความโชคร้ายก็คือว่าการที่ขาดปีกหลักทั้งซ้ายทั้งขวา ไมค์เอเวนก็เจ็บแล้วก็ก็อดวินซึ่งถือว่าเป็นปีกที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นปีกจะว่าเป็นเบอร์หนึ่งก็ไม่เชิงนะเพราะว่า เขาเป็นคนที่รับบอลเยอะที่สุดในทีมก่อนที่จะเจ็บแต่ว่าการที่ขาดไปทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้มันเลยทำให้ประสิทธิภาพที่ควรจะเป็นของบัคคาเนียเนี่ยอาจจะดู drop ไป ส่งผลให้ทีมแพ้มา3นัดติดส่งก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ตะเกียกตะกายพอสมควร อีกทีมหนึ่งที่ถือว่า จะใช้ว่าอีกทีมก็ไม่เชิงต้องบอกงี้เป็น กลุ่มที่เกาะกันติดมากคือทาง NFC West ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Ram ไม่ว่าจะเป็น Niners ไม่ว่าจะเป็น Seahawks ติดกันมากโดยเฉพาะแรมกับไนเนอร์เนี่ยชนะ4แพ้4เท่ากันซีฮอคชนะ 4แพ้5คือมันต่างกันไม่เยอะไอ้ตรงกลุ่ม3ทีมเนี่ยมันยังมีโอกาสอยู่มากเพราะฉะนั้นใครที่พลาดในเกมถัดๆไปเนี่ยก็ถือว่าเสียเปรียบ
อืม
ในสาย NFC พี่มองว่าทีมที่ลุ้นเหนื่อยเนี่ยก็จะเป็น4ทีมนี้แหละทั้งบัคคาเนียทั้งแรมทั้งไนเนอร์สแล้วก็ซีฮอค คือทั้งหมดที่พูดมาถ้าฝั่งของทางด้าน NFC เนี่ยพี่มองว่าทีมที่มีโอกาสก็คือ San Francisco 49ers สถิติตอนนี้
อันแน่
ยังมีอย่าลืมว่าสัปดาห์นี้เราต้องดูก่อนว่าการกลับมาของ CMC อ่ะมันจะทำให้ประสิทธิภาพของทีมเนี่ยยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งหรือเปล่าทั้งที่ก่อนหน้านี้จริงๆก็ตัวเจ็บเยอะนะตัววิ่งตัวอื่นๆอย่างเรนโดซึ่งเป็นตัว
ครับ
rookie เนี่ยขนาดเป็นตัวมือจะว่าไปแล้วเป็นมือ3ด้วยซ้ำไปทีมยังอุตส่าห์ที่จะปั้นขึ้นมาทดแทนได้ดีแล้วตอนนี้ตัวหลักอย่าง CMC กลับมาเนี่ยพี่เชื่อว่าทำให้ Niners เนี่ยประสิทธิภาพน่าจะยังโอเคอยู่พาตัวเองเข้ารอบได้แต่ว่าจะไปลึกแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งอีกทีมหนึ่งที่น่าจะพอไปได้พี่มองว่าทีมอย่าง
อืม ครับ
Rams น่าสนใจนะ
อืมอืม
Rams กำลังเริ่มมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย3ทีมที่พี่มองว่าโอกาสที่กำลังจะ
ครับ
พอได้ลุ้นเนี่ยก็มีอย่างที่บอก Niner Rams แล้วก็แถม Buccaneers อีกทีม
ครับ นะครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่าฤดูกาลนี้จะเป็นแบบนี้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหตุผลที่เราทำ EP นี้ในเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะว่าในช่วงฤดูกาลที่เหลือเราอยากจะให้เห็นภาพนะครับว่าจะได้ลุ้นกันถูกว่า ทีมแบบนี้ต่อแต่ละสัปดาห์มันเล่นเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันอย่างไรเอาไว้ลองดูแล้วกันนะครับว่าตรงกับที่คุณต้องการหรือไม่ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงช่วงพรีวิวกันแล้วนะครับซึ่งมีเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวคัดกันมา3คู่นะครับเหน่งๆเลยนะฮะได้ดูออกจอถ่ายทอดสดกันด้วยมีคู่ไหนกันบ้างให้พี่สุเมธเริ่มต้นเลยนะครับกับคู่แรกก่อนคู่ที่พี่สุเมธภาคภูมิใจวันเวลาแห่งการฟื้นคืนฟอร์มจะกลับมาแล้วในคืนนี้ฮะ
โอ้โห โอ้เอางั้นเลยเหรอ
Dallas Cowboys ครับเดี๋ยวพี่สุเมธจะอธิบายเลยว่าจะตบ Eagles ยังไงฮะ
คือเกมระหว่าง Philadelphia Eagles เจอกับ Dallas Cowboys เนี่ยคือต้องบอกว่าคู่เนี่ยเป็นทีมร่วมกลุ่มเจอกันแต่ละครั้งนี่ก็ซัดกันนัวอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตอนช่วงนี้ต้องบอกว่าศักยภาพทีมของ Cowboy เนี่ยค่อนข้างที่จะเป๋ ผลงานชนะ3แพ้5ที่สำคัญก็คือทีมแพ้มา3นัดติดนี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาเลยนะที่ทีม Cowboy ไม่เคยแพ้3เกมติดมานานพอสมควรแล้ว
ครับ
เหตุผลสำคัญที่ทำให้ Cowboy ตอนนี้ย่ำแย่ก็คือผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากล่าสุดอย่างที่เรารู้กันแหละเสี่ยแด็กเพรสคอตเจ็บ hamstring กำลังจะถูกจับเข้าสู่รายชื่อบาดเจ็บ
ครับ
นั่นก็คืออาจจะต้องพักไป4เกมต้องเอา quarterback ที่เป็น
ครับ
quarterback สำรองอาชีพคือเล่นเป็นแต่ quarterback สำรองมาตลอดอย่างคูเปอร์รัชเนี่ยขึ้นมาแทนแต่ข่าวดีเล็กๆซึ่งไม่รู้จะดีจริงหรือเปล่าของการที่ได้รัชขึ้นมาเป็น quarterback ก็คือการที่เขาเป็น quarterback สำรองแล้วมาเป็นตัวจริงเนี่ยก่อนหน้านี้มีผลงานชนะ 5 แพ้ 1 ซึ่งก็อาจจะพอหวังเล็กๆว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือเปล่า ที่จะทำให้ cowboys พอจะมีโอกาส แต่ปีนี้เกมรุก cowboys แย่ในแง่ที่ว่าเกมวิ่งมันไม่ดี เกมวิ่งอันดับบ๊วยลีก วิ่งเฉลี่ยต่อเกมเพียงแค่ 82 หลาต่อเกม แถมทีมบุกยังเสีย turnover เยอะ เสียไปถึง 9 intercept กับ 4 fumble อันนี้คือปัญหาของ cowboys ในฤดูกาลนี้
ครับการมาเจอกับ Eagles ที่ฟอร์มกลับมาเข้าที่เข้าทางโดยเฉพาะ Saquon Barkley แล้วก็ทางด้านของ Jalen Hurts กลับมาอยู่ในวิถีโค้งที่ดีในการโจมตีแล้วครับพี่สุเมธครับ
<chuckles> ครับ
แถมเขามองกันว่าเกมนี้โอกาสที่ชนะเนี่ย ฝั่ง Expert เลือก Eagles ถึง 60% พี่สุเมธมีเรื่องมาค้านหรือว่ามีเรื่องมาสนับสนุนกับการมองมุมนี้ของฝรั่งเขาไหมครับ
ฤดูกาลนี้แม้ว่าจะสตาร์ทแย่นะสำหรับ Eagles คือ ชนะ 2 แพ้ 2 ในช่วง 4 เกมแรก แต่ว่าพอหลังจาก bye week ในสัปดาห์ที่ 5 แล้วเนี่ยทีมออกมาเนี่ยชนะ 4 นัดติด ซึ่งตรงนี้มันสวนทางกับ cowboys คือ cowboys กำลังขาลงแต่ว่า Eagles เนี่ยเป็นขาขึ้น การที่ชนะมาติดต่อกันเนี่ยมันสร้างความเชื่อมั่น มันสร้างโมเมนตัมของทีมได้
ครับ
จุดเด่นแน่นอนปีนี้เกมวิ่งของทาง Eagles มา การที่ได้ Saquon Barkley มา คล้ายๆกับ revens ที่ได้ King Henry คือมันจุดประกายในเกมวิ่งทำให้ดีมาก ซึ่งปีนี้เกมวิ่งเนี่ยวิ่งเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 174.8 หลาต่อเกม
โอ้โห
อันดับที่ 2 ของลีก และถ้าไปเทียบกับเกมรับ
ครับ
cowboys ซึ่งป้องกันการวิ่งเนี่ยอันดับเกือบจะบ๊วยลีกอยู่อันดับที่ 30 ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าจุดเด่นของ
อืม
Eagle เนี่ยถ้าใช้เกมวิ่งบท การป้องกันการวิ่งที่แย่ของ cowboys เนี่ย cowboys เละแน่เกมนี้
นี่คือคู่แรกของเรานะครับ Eagles กับ Cowboys ครับไปต่อกันที่คู่ที่2กันเลยนะครับ
ครับ
Texans ครับเปิดบ้านเจอกับหนึ่งในทีมเต็งอย่าง Detroit Lions
lions ตอนนี้ชนะ 7 แพ้ 1 ที่สำคัญก็คือชนะมา
อืม
6 นัดติด คือถ้าดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยก็เป็นรองเพียงแค่ KC ที่ชนะมา 8 นัดรวด
ครับ
คือต้องบอกว่าการชนะ 7 แพ้ 1 ของ Lions ใน ฤดูกาลนี้ เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ในแง่ที่ว่าครั้งหลังสุดที่ Lions สตาร์ทดีแบบนี้คือ 7-1 เนี่ยมันนู่นเลยตั้งแต่ปี 1956 คือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพนะ ซึ่งไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอาจจะหลายๆท่านเลยแหละที่ไม่ทัน คือในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคอะไร ยุคที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาตอนนั้นคือ ดไวท์ ดี ไอเซนฮาว
ใครวะ <chuckles> อ๋อ Eisenhower โอเคครับ
ใช่ไหม แล้วตอนนั้นน่ะเพลงที่ดังที่สุด
ครับ
ก็คือเพลงของเอลวิส
อืม
เพรสลีย์ก็คือ
อืม
Don't Be Cruel ขึ้นอันดับ หนึ่งของ
Just don't be cruel
ขึ้นชาร์ตของ Billboard อันดับที่
ครับ
1 ในปีนั้นน่ะ แล้วอีกอย่างก็คือหนังที่ทำรายได้สูงสุดในตอนนั้นน่ะคือเรื่องบัญญัติ
อืม
10 ประการ
โอ้โฮ
คิดดูแล้วกันว่ามันยาวนานแค่ไหน คือถ้าพูดปีพศเนี่ยอาจจะพอ
ครับ
นึกแบบเราไม่ชัดเจนอะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามาพูดแบบเนี้ยโอ้สมัยเอลวิส สมัยบัญญัติสิบประการ มันเป็นเรื่องที่ยาวนาน
อืม
แต่ว่าปีนี้ Lions เป็นสิ่งที่กลับมาแล้ว
แล้วสู้กันไหวยังไงไหมครับเท็กซันทีมเด็กเก่งที่ไม่รู้จะเป๋ไหมคราวที่แล้วไปโดนของมาพังเลยครับพี่สุเมธฮะ
<chuckles> คือปีเนี้ยอย่างทีมฮิวสตันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่ผลงานก็ไม่เลวนะ ตอนนี้ก็นำกลุ่มอยู่ชนะ 6 แพ้ 3 และที่สำคัญก็คือปีเนี้ย จุดเด่นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าบางคนอาจจะไปมองมี CJ Stroud ก็อาจจะเป็นจุดเด่นหรือเปล่าทีมบุกอาจจะเป็นทีมบุกที่น่าสนใจ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราไปดู เจาะกันจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ช่วยทำให้ปีนี้มีผลงานดีคือเรื่องของเกมรับ เพราะว่าตอนนี้เกมรับของทางฮิวสตันเนี่ยสถิติดีเป็นอันดับที่ 2 ของลีกเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันการขว้างในอันดับที่ 3 เสียระยะเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย
อืม
167.4 หลาต่อเกม ซึ่งถือว่าน้อยมากนะ ระยะแบบนี้มันเหมือนกับระยะของการเสียระยะจากการวิ่งมากกว่าจะเป็นระยะจากการขว้าง แต่ว่าก็แสดงให้เห็นว่าเกมรับของทางฮิวสตันเนี่ยปีนี้ดี นอกจากนั้นยังเป็นทีมรับที่ sack คู่แข่งเก่งอันดับ 4 ของลีก คือ จนมาถึงในสัปดาห์ที่ 9 เนี่ยทำไปแล้วทั้งหมด 29 sack แล้วก็ได้ turnover ดีด้วยนะ ได้มา 8 intercept กับ 5 fumble นี่คือศักยภาพในเกมรับ เพราะฉะนั้นเกมรับ ของ Texans ถ้า จะทำให้ทีมชนะได้ทีมรับของ Texans ต้องพยายามยันเกมรุกที่ร้อนแรงของ Lions ให้อยู่ให้ได้
อื้อฮือ มีโอกาสไหมครับเนี่ยถามกันแบบไม่ให้เกียรติเลยครับ
<chuckles> คราวนี้ถ้าเรามามองแต่ที่เราพูดถึงทีมรับของทางทีมอย่าง Texans ไปแล้วเนี่ยถ้ามาดูเกมรุกของ Lions ปีนี้เกมรุกร้อนแรงมากนะ ทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 32.2 แต้มต่อเกม แล้วถ้านับเฉพาะช่วง 5 เกมหลังสุดเนี่ยทำแต้มเฉลี่ยเยอะกว่านั้นอีกนะคือทำแต้มเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
39.2 แต้มต่อเกม
อืม
เหตุผลสำคัญแน่นอนมันอยู่ที่ การที่ ทีมเนี่ยมีเกมวิ่งที่ดีมีหมัด 1-2 ก็คือทั้งทางเดวิดมอนต์กอมรีแล้วก็จาไมกิฟก็เลยทำให้เกมวิ่งของทีมอย่าง Lions เนี่ยเป็นเกมวิ่งอันดับ 6 ของลีก
ครับ
โดยที่ สามารถที่จะวิ่งเฉลี่ยต่อเกมสูงถึง 152.6 หลาต่อเกม
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จนอกเหนือจากการวิ่งก็คือการขว้างของเจเรดกอฟซึ่ง ได้ปีกคู่ใจอย่างทางเอมอนเรย์เซนต์บราวน์ซึ่งเซนต์บราวน์นี่เชื่อไหมว่าในช่วง หลังมาเนี่ยก็คือในช่วง 5 เกมหลัง รับบอลจากการขว้างของเจเรดกอฟไม่พลาดเลยนะ 27 ครั้งที่ขว้างมาให้กับเซนต์บราวน์เนี่ยแกรับได้หมดเลย นี่แสดงให้เห็นเลยว่าศักยภาพทั้ง
อืม
quarterback ทั้งเกมวิ่งทั้งปีกค่อนข้างดี
ครับ
เกมวันนี้จะสนุกได้ก็คือว่าเราจะดูว่าเกมรุกที่ร้อนแรงเจอกับเกมรับเหนียวๆของฮิวสตันเนี่ยจะสามารถที่จะสู้กันได้ไหมจะต้านกันอยู่หรือเปล่า
ปิดท้ายกันครับพี่สุเมธครับทีมอย่าง
ครับ
Miami Dolphins เป็นหนึ่งในทีมที่ผมไม่กล้าพูดถึงเท่าไหร่ในปีนี้ไม่รู้จะจำกัดความว่าเป็นทีมขาลงขาขึ้นหรือว่าแย่อยู่ตัวหรืออะไรเลยนะครับพวกเขาจะไปเยือนที่ LA Rams ครับพี่สุเมธครับ
ทั้ง2ทีมเนี่ยก็ยังเป็นทีมที่มีความหวังในการเข้ารอบอยู่แม้ว่าทาง Dolphins เองอาจจะดูลำบากหน่อยเพราะ 2-6 เนี่ยคือถ้าแพ้เกมนี้จะกลายเป็น 2-7 โอกาสเข้ารอบแทบจะเรียกว่าลิบหลี่แล้ว เกมแบบนี้มันเหมือนกับเป็นเกมเพลย์ออฟของ Dolphins คือ
ครับ
ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า Dolphins ฤดูกาลเนี้ยอย่างที่ตั้มบอกว่าไม่รู้จะให้คำจำกัดความยังไงดีพี่อยากจะให้คำจำกัดคำว่าเป็นทีมที่โชคร้ายอ่ะเพราะอยู่ๆเนี่ย
อืม ครับ
quarterback ที่เป็นความหวังของทีมอย่างทัวทากาเวลวาอยู่ๆ concussion อีกแล้วแล้วพักไปยาวด้วย คือการที่แกเจ็บพักยาวเนี่ยเกมบุกเนี่ย
อืม
drop ยังเห็นได้ชัดเลย แม้ว่า2เกมหลังที่ทางทัวจะหายเจ็บแล้วก็กลับมาได้แล้วเนี่ยแต่
อืม
ก็ยังไม่ทำให้สถานการณ์ของทีมดีขึ้นยังแพ้ต่อเนื่องมา3นัดติดตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้สถิติร่วงมาอยู่
ครับ
2-6 อย่างที่ว่า
ขณะที่ Rams ดูเป็นทีมที่เริ่มจะดีขึ้นนะครับ เป็นหนึ่งในทีมที่พี่สุเมธพูดไปตั้งแต่ตอนที่เราเข้าเนื้อหากันแล้วบอกว่ากำลังจะเชิดหัวละกำลังจะเชิดหัวด้วยตัวหลักกำลังกลับมาครับพี่สุเมธครับเกมนี้จะเห็นผลความต่างอย่างชัดเจนเลยไหมครับ
ครับ คือ Rams เองเนี่ยพี่เชื่อว่า5เกมแรกเนี่ยพวกแฟนๆ Rams อาจจะถอดใจหรือว่าอาจจะคิดว่าฤดูกาลนี้คงไปไม่รอดเพราะ5เกมแรกเนี่ยชนะแค่เกมเดียว แต่หลังจากที่ได้ bye week ในสัปดาห์ที่6เนี่ยทีมกลับมาเฉยเลยนะชนะมา3นัดติดนัดล่าสุดนี่ก็เฉือนชนะต่อเวลากับทาง Seahawks ไป 26-20 ซึ่งตรงนี้มันเป็นเกมที่สร้างโมเมนตัมสร้างกำลังใจให้ทีมเพราะสามารถที่จะชนะติดต่อกันมา3นัดไม่ว่าชนะทีมร่วมกลุ่มด้วยความหวังของทีมก็เลยมีเพราะ 4-4 เนี่ยยังมีโอกาสถ้าชนะเกมวันที่จะแข่งกันในเกม Monday Night ได้ด้วยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทีมชนะ5แพ้4ความหวังนี่เรืองรองเลยนะจากทีมที่หมดหวังเนี่ย สิ่งที่สำคัญแน่นอนที่ทำให้แรมเนี่ยเริ่มกลับมาดีก็คือการได้2คู่ปีกที่เป็นตัวหลักไม่ว่าจะเป็นทางคูเปอร์คัพไม่ว่าจะเป็นทางพูกานากัวพอกลับมาปุ๊บเนี่ยทีมบุกก็เลยดีเกมขว้างอยู่อันดับที่9ของลีกเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยขว้างไป 231.8 หลาต่อเกมแต่จุดอ่อน ก็คือการวิ่งยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของทีมแรม วิ่งเฉลี่ยต่อเกมยังไม่ถึง100หลานะได้เพียงแค่
ครับ
97.1 หลาต่อเกมอันดับที่ 26 ซึ่งมันก็ทำให้เกมบุกเนี่ยยังไม่ค่อย
อือฮึ
balance เท่าที่ควรคือเกมวิ่งควรจะได้ดีกว่านี้ถ้าดูจากโมเมนตัมเนี่ยความได้เปรียบไม่ว่าจะเป็น ทิศทางทีมที่กำลังอยู่ในช่วงขึ้น แล้วก็การเล่นในบ้านด้วยเนี่ย เจอกับสภาพทีมดอลฟินที่ยังตุปะตุเป๋อยู่ คือดอลฟินเองเนี่ยสิ่งที่น่าตกใจคือทีมบุกเนี่ยจากที่ฤดูกาลที่แล้วเป็นทีมที่ทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ย 29.2 แต้มต่อเกมอันดับที่ 2 ปีที่แล้วนี่ไปรองแค่ Dallas Cowboys นะแต่ปีนี้ตกมาอย่างน่าตกใจ เพราะว่าการทำแต้มเนี่ยกลายเป็นรองบ๊วยเลยนะเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยเพียงแค่ 15.5 แต้มต่อเกม ศักยภาพแบบเนี้ย มาเจอกับ เกมรับของแรมเจอกับสภาพทีมแรมที่กำลังขาขึ้นแบบเนี้ยก็ถือว่าลำบากพอสมควร
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะมากันที่สุเมธพิกนะครับระดับความแม่น 13 จาก 15 ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็สูงอยู่ทีเดียวแหละสัปดาห์นี้ดูซิว่าน้าแกจะร้อนแรงหรือไม่นะครับเราไปเริ่มต้นกันเลยพี่สุเมธพร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ Giants กับ Panthers ครับ
Giants ครับ
นะครับPatriots กับ Bears ครับ
Bears ครับ
นะฮะ Colts กับ Bills
Bills ครับ
โอ้โหไม่กล้าค้านเลย Chiefs กับ Broncos ครับ
Chiefs ครับ
ดีครับก็ชนะแบบทุรนทุรายต่อไปครับ <laughs> นะฮะ
<laughs>
Falcons กับ Saints ครับ
Falcons ครับ
มาเต็มๆแน่นอนครับ Falcons ครับ Niners กับ Buccaneers คู่นี้ยากหน่อย
Niners ครับ
โอ้ว้าวโอเคโอเคขอ
Niners ครับ
Buccaneers แล้วกันนะครับCommanders กับ Steelers ครับ
Commanders ครับ
โอ้นี่ก็ดุดันเหมือนกันนะ เอาผม Steelers แล้วกันนะครับจะได้ปากต่างฮะ Jaguars กับ
<chuckles> อา
Vikings ครับ
Vikings ครับ
โอเค Titans กับ Chargers ครับ
Chargers ครับ
cowboys กับ Eagles ครับ
Eagles ครับ
Jets กับ Cardinals
Cardinals ครับ
Lions กับ Texans ครับ
Lions ครับ
ปิดท้ายที่ Dolphins กับ Rams ครับ
Rams ครับ
ทีมที่ bye ไปในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีอย่าง Browns Packers Raiders แล้วก็ Seahawks นะครับที่ได้เป็น bye week กันไปนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum Talk ประจำ EP นี้นะครับขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามนะครับก่อนจากเช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเราเห็นแวบๆมันเป็น QR ขึ้นมาเมื่อไหร่สงสัยก็เอามือถือทาบแล้วโอนมาเลยนะครับ
<chuckles> <laughs>
<laughs> วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับพี่สุเมธและน้องตั้มลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ